สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายตัว N ชาแนล นะครับ คลิปนี้จะพามาดูโรงแรมนะครับ ย้อนกลับไปคลิปแรกก่อนนะครับ ที่ได้ลงไปคือขึ้นเครื่องบินมาจากสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพนะครับ มาลงที่สนามบินเถาหยวนของประเทศไต้หวันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับ ซึ่งแรงงานไทยที่จะมาในช่วงนี้ ก็ต้องได้รับการกักตัวทุกคนนะครับ ไม่มีกรณีใดๆนะครับ ช่วงนี้ผมได้กักตัวอยู่ที่เจ็ดวันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้กักตัว สิบสี่ วันหรือ ยี่สิบเอ็ด วัน ก็แล้วแต่ช่วงของโรคระบาดนะครับ ช่วงนี้ผมได้กักตัวอยู่ที่เจ็ดวันนะครับ วันนี้จะพามาดูห้องพักโรงแรมนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาทำงานที่ไต้หวันนะครับ ค่าแรงตอนนี้ของไต้หวันก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญไต้หวันนะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนของวันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้า นะครับ ใครที่สนใจจะมาก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะได้อธิบายให้ฟังหรือบอกต่อๆกันไปอีก วันนี้จะมารีวิวห้องพักนะครับ จะมารีวิวห้องพักให้ดู เดี๋ยวไปดูกันตามกันไปเลยนะครับ เอาละครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมีอ่าง อ่างอาบน้ำให้ มีฝักบัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ ก็จะมีกระจก มีอ่าง อ่างล้างหน้าให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นโถชักโครกนะครับ โอเคนะครับ ห้อง ห้องน้ำก็โอเคครับ พออยู่ได้ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเตียงนอน แล้วก็มีโต๊ะแป้ง แล้วก็มีทีวีให้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเล็กนะครับ ก็ไม่มีอะไรใส่มากเพราะอยู่ในช่วงกักตัวครับ ก็มีแต่เฉพาะน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการน้ำร้อน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ซึ่งของผมก็ ยังอยู่ในกระเป๋าเดินทางตรงนี้อีกเยอะครับ เพราะว่าอีกเจ็ดวันก็จะได้เข้าไปที่โรงงานแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีไฟหัวเตียงประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เจ็ดวันในการกักตัวครับ เขาไม่อนุญาตให้เราออกจากห้องแม้แต่ก้าวเดียวนะครับ เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเขาให้เคร่งครัดนะครับ แล้วเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าอยู่ในขั้นโรงแรมสามดาวแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผ่านครับ ในช่วงกักตัวนี้นะครับ กรมแรงงานประจำประเทศไต้หวันเขาต้องให้เราตรวจวัดอุณหภูมิส่งให้เขาทุกเช้าและทุกเย็นนะครับ แล้วเขาจะมีเครื่องวัดประหลอดมาให้นะครับ ตรวจวัดตอนเช้าช่วงเจ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นนะครับ วัดแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ทางล่ามทางเอเย่นที่รับผิดชอบของเรานะครับ ที่เขาร่วมกับกรมแรงงานนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ถ้าตัวร้อนก็อาจจะมีทีมพยาบาลทีมหมอ ให้ไปมารับให้ไปรักษาตัวต่อไปนะครับ แต่ถ้าว่ากักตัวภายในเจ็ดวันนี้อุณหภูมิของเราปกตินะครับ ก็ถือว่าเราผ่านการกักตัวไปหนึ่งขั้นแล้วนะครับ ก็เตรียมพร้อม ที่จะไปตรวจโรคที่โรงพยาบาลอีกครั้งก่อนที่จะเข้าโรงงานเพื่อไปทำงานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกับข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ากับข้าวแต่ละมื้อเขาเอาอะไรให้เรา กับข้าวจะเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่า ขอบอกก่อนนะครับว่าคนไต้หวันนี้เขาไม่ชอบกินรสจัดนะครับ เขาจะชอบกินรสจืดนะครับ ไม่เหมือนคนไทยนะครับ ชอบกินรสจัดรสเผ็ด ไต้หวันนี้เขาจะไม่กินรสจัดนะครับ นะครับ อย่างอาหารมื้อนี้ก็จะเป็นปลานะครับ แล้วก็เป็นพวกผัก ผักต้ม พวกกุนเชียงอะไรประมาณนี้แหละครับ อาหารเขาจะรสจืด เราต้องทนชินกับสภาพตัวนี้ให้ได้นะครับ อีกหน่อยเราอยากกินอะไรรสจัดๆ แล้วค่อยไปหาซื้อหาทำเอานะครับ แล้วแต่ว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหน เราจะฟุ่มเฟือย เราจะประหยัดอยู่ที่ตัวเรานะครับ ส่วนของเครื่องใช้ประจำวันนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับการกักตัวเจ็ดวันนะครับ ของโรงแรมที่ ประเทศไต้หวันนะครับ ทุกที่อาจจะเหมือนกันหรือ หรืออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นผ้าผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัวก็ได้นะครับ แบบใช้แล้วทิ้งครับ ได้มาอยู่ที่ ห้าตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็น กระดาษทิชชู่นะครับ ได้มาสาม ได้มาสามอันนะครับ และนี่ก็จะเป็น รองเท้านะครับสำหรับใส่ในห้องนะครับ เป็นรองเท้า ใส่แล้วทิ้งเหมือนกันนะครับ บางๆนะครับ ได้มา สามอันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผงซักผ้าให้นะครับ อ่านไม่ออกหรอกครับ แต่รู้ เพราะมีรูปข้างหลังนะครับ น่าจะซักผ้านะครับ ผงซักผ้านะครับ อันต่อไปก็จะเป็นอะไรบ้างเนี่ย ก็จะได้ ถุง น่าจะเป็น หมวก ครอบผมนะครับ เวลาสระผมไม่ให้ผมเปียกนะครับ ได้มาอันเดียว ต่อไปก็จะเป็นหวีครับ ก็ได้หวี หวีแบบใช้แล้วทิ้งเหมือนกันนะครับ ได้มาสามอันนะครับ แล้วก็ มีอะไรบ้าง ตรงส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้ยาวๆตรงนี้ ได้มาอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้มาแปดอันนะครับ อันนี้คือจะเป็น แปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันนะครับ อันนี้คือแกะดูละหนึ่งอัน เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ให้ดูตัวอย่าง นี่ครับ จะเป็นแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟันสำหรับใช้หนึ่งวันนะครับ ยาสีฟัน แล้วก็เป็นแปรงสีฟันนะครับ ก็ได้มา ได้มาแปดอันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น มีดโกนหนวดนะครับ มีดโกนหนวด ใช้แล้วทิ้งเหมือนกันนะครับ ได้มาสองอัน ส่วนกองนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะมีสองอย่างนะครับ มันจะมี อันนี้แชมพูนะครับ แชมพู แชมพูแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น shower อันนี้คือครีมอาบน้ำนะครับ ก็ได้มาอย่างละครึ่ง ก็ครบวันพอดีนะครับ ได้มาแปด อย่างละแปดถุงนะครับ นะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับ ที่เขาให้มา แล้วก็จะมี แก้วน้ำให้ หนึ่งแถวนะครับ ประมาณสิบใบนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้อันนี้แกะใส่ตู้เย็นไปแล้วครับ อันนี้จะเป็นน้ำให้มาหนึ่งลังนะครับ น้ำเปล่า ก็เพียงพอสำหรับหนึ่งสัปดาห์นะครับ นี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าคนไหนที่ใช้เปลืองๆหน่อย ก็อาจจะมีของใช้ส่วนตัวที่พกมาจากบ้าน ก็ใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญคืออาหารการกินนะครับ รู้ว่าประเทศไต้หวันเขากินของจืดนะครับ เขาไม่กินรสจัด ถ้าใครที่มาใหม่ที่ยังทำใจไม่ได้กับ รับประทานของจืดๆที่ไม่มีรสเผ็ดอะไรนะครับ ก็แนะนำให้เตรียมของกิน มาจากบ้านเรา ได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมก็มีมาม่านะครับ มาม่าได้ติดมาอยู่สี่ห่อนะครับ ตอนนี้กินไปแล้วสอง ตอนนี้เหลือสองห่อนะครับ แล้วก็จะมี ปลากระป๋องนะครับ พกมาสามป๋อง กินไปหนึ่งกระป๋องแล้วครับ เหลืออยู่สองกระป๋องนะครับ อย่างหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลานะครับ เพราะเขาจะเป็นรสจืดนะครับ ไม่เค็มเลยนะครับ สำหรับคนไทยนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ น้ำปลานะครับ เตรียมมาด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังจะมานะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ เตรียมกันมาได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ผ่านมาได้นะครับ ส่วนในตู้เย็น ส่วนในตู้เย็นนะครับ น้ำได้มาหนึ่งลังนะครับ ได้เอามาใส่ในตู้เย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เออ แล้วของผม ชอบกินเผ็ดนะครับ มีพริกติดมาด้วยครับ เอามาห่อหนึ่งครับ เหลือแค่สองเม็ดเองนะครับ กินกับข้าวกล่องของเขานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่กินรสจัดเตรียมมาได้เลยนะครับ ถ้าใครรับรสจืดได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ กินกินกันไปก็พออยู่ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้มารีวิวที่พักให้ดูนะครับสำหรับคนที่ กำลังจะมาหรือตั้งใจจะมานะครับ ว่าการอยู่การพักเป็นยังไงนะครับสำหรับโรงแรม เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไป ถ้าถึงในโรงงานเสร็จจะมารีวิวห้องพักในโรงงานให้ดูนะครับ ว่า ห้องพักในโรงงานการอยู่การกินการทำงาน ตลอดระยะเวลาสามปีที่เรามาอยู่ตรงนี้ จะเป็นยังไงนะครับ มันก็แล้วแต่โรงงานนะครับ บางโรงงาน เจอเถ้าแก่ใจดีก็ดีไปนะครับ เจอเถ้าแก่ไม่ดีก็ ก็ยอมรับสภาพนะครับ เพราะได้มาแล้วทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้อง ทนอยู่ให้ครบสัญญาสามปีนะครับ บางโรงงานก็ ห้องพักก็อยู่กันห้องละ เจ็ดแปด คนนะครับ เป็นห้องพัดลมก็มี บางคนโชคดีก็อยู่ห้องแอร์นะครับ คนสองคนไป สะอาด ความสะอาดก็อยู่ที่เรานะครับ เราอยู่ก็ช่วยกันรักษาความสะอาด ถ้าสกปรกเราก็อยู่กันไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ตัวเรานะครับ ก็แล้วแต่ว่า คนนั้นจะเป็นยังไงนะครับ เรามาทำงานนะครับ อันดับแรกที่เราตั้งใจก็คือ หาเงินนะครับ หาเงินกลับบ้าน เพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้าน มีเงิน มีเงินมีทองแล้วไม่มีใครอยากจะมาทำงานไกลบ้านไกลเมืองแบบนี้หรอกนะครับ มาแล้วก็ต้องอดทน ใครอยาก ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ทัก ทักแชทมาถามได้นะครับ ยินดีตอบทุกข้อนะครับ ส่วนเรื่องภาษาก็สำหรับคนที่กำลังจะมาถ้า ไม่เป็นภาษาก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะที่ประเทศไต้หวันนี้มีคนไทยเยอะครับ อย่างน้อยๆก็โรงงานที่เราจะไปก็ต้องมีคนไทยอยู่แล้วครับ เขาก็ ช่วยบอก ช่วยบอกเราได้ อย่างน้อยก็ยังมีคนคอยบอกคอยเวลาเฒ่าแก่เวลาเจ้านายเขาสั่งงานมา เราก็จะได้รู้นะครับ แต่สำหรับผมก็ พอได้ภาษานิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามา สามสี่ครั้งแล้ว ก็พองูงูปลาปลาไปได้นะครับ มันต้องอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ใครที่ไม่เป็นภาษาเลย ถ้าเราตั้งใจ ขอแค่คำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อ่า ประมาณผมคิดว่าประมาณ หกเดือน ก็น่าจะพอฟังออกพูดตอบโต้เขาได้นะครับ สำหรับคำศัพท์ที่ใช้ทำงานในโรงงาน ทำยังไงก็ได้ มันอยู่ที่เรานะครับ ถ้าเราขวนขวาย เราตั้งใจจะศึกษา มันก็ไม่นานนะครับ ใครที่ไม่สนใจ เป็นปีสองปีก็อาจจะยังไม่ได้นะครับ ภาษา ภาษานี่สำคัญนะครับ อย่างน้อยๆเราต้องรู้ไว้บ้าง เพราะเผื่อว่า หัวหน้านายจ้างของเราในสั่งงานอะไรไป ถ้าเราไม่รู้เลย เขาก็จะหงุดหงิดได้ เขาก็ จะ คิดกับเราอีกแง่หนึ่งได้ สำคัญมากครับภาษา หัด หัดพูดฟัง พอให้ ได้บ้างนิดๆหน่อยๆ ก็โอเคแล้วครับ อย่างน้อยๆก็ถ้าเรายังไม่เป็นไม่ไม่รู้ภาษาอะไรเลยเราก็ตอนนี้มันก็มีหลายวิธีนะครับที่เราจะเรียนรู้ภาษาได้ก็ทาง YouTube ก็มีแล้วก็ทางเพื่อนร่วมงานที่เขามาก่อนที่เขาเป็น ก็ศึกษาเอา เพราะช่วงนี้เงินเดือนไต้หวันก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าเยอะกว่าที่ไทยประมาณสองเท่าน่าจะได้ สองสาม เท่า ก็เดี๋ยวสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็ แรงงานขั้นต่ำของไต้หวันก็จะขึ้นไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็น ที นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ไต้หวัน สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญไต้หวันนะครับ ถ้าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นมาอีก หนึ่งพัน สี่ร้อย เหรียญไต้หวันก็จะเป็น สอง สองหมื่นหกพันหกร้อย ประมาณนี้ครับ ห้าสิบ ก็ต้องรอดู สิ้นปีต่อไปนะครับ การแลกเปลี่ยนก็จะขึ้นอยู่กับอัตราการแลกเปลี่ยนแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวันแลกเป็นเงินไทยได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้คือแรงงานขั้นต่ำที่ยังไม่ได้รวม โอ ที นะครับ โอ ที ก็ ขึ้นอยู่ที่แต่ละโรงงานเหมือนกัน บางโรงงานก็มีเยอะจนทำไม่ไหว บางโรงงานก็ไม่มีเลย ก็อยู่ที่ดวงของเราเหมือนกันนะครับ มาแล้วมีไม่มีก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ทุกๆคน ผมเป็นกำลังใจให้ ใครที่มาใหม่ๆเลยที่ยังไม่รู้ภาษาเลยก็ ทักมาถามผมได้นะครับ ผมก็พอบอกให้ได้ แต่ไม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 ่ถึงกับเก่งนะครับ ก็ถือว่า ฟังได้ พูดได้ในขั้นหนึ่งในระดับหนึ่ง จะพูดถึงเรื่อง โอ ที นะครับ โอ ที ของประเทศไต้หวันคือเขาจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ชั่วโมงหน้าและชั่วโมงหลัง สองชั่วโมงหน้าก็คือได้ชั่วโมงหน้าวันนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาท หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเหรียญเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเหรียญไต้หวัน สองชั่วโมงหลัง ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเหรียญไต้หวันนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าพูดถึงถ้า ไปเจอโรงงานไหนที่มีโอเยอะๆหน่อย ทำงานสองกะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นภาคไซโอบังคับ ก็คือเข้างานแปดโมงเช้า แล้วก็เลิกสองทุ่ม กะดึกก็มาเปลี่ยนสองทุ่มเลิกอีกแปดโมงเช้าของอีกวันหนึ่ง อันนี้ก็คือจะเป็นโอบังคับไปในตัวคือวันละสี่ชั่วโมงนะครับ ก็คือได้ชั่วโมงหน้าสองชั่วโมง แล้วก็ ชั่วโมงหลังสองชั่วโมง ก็โอเคก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจมาทำงานเก็บเงินเก็บทองนะครับ ไม่เหลวไหลนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูล สิ่งใหม่ๆเข้ามาต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะได้ มาบอกมากล่าวให้พี่ๆน้องๆที่ กำลังที่คิดว่าจะมาทำงานที่ไต้หวันนะครับ ช่วงนี้กักตัวอีกสี่วัน เดี๋ยวมีอะไรก็ มีอะไรข่าวสารอะไร จะอัปเดตมาให้ ให้พี่ๆน้องๆที่คิดจะมาหรือว่าคนที่มาแล้วพร้อมๆกันได้ดูได้ติดตามกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว ใครที่ อยากจะรู้ข่าวสารเรื่องราวดีๆก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำหรับคลิปต่อไปที่ผมจะ ให้ความรู้ แล้วก็ให้คำอาจจะให้คำชี้แนะได้ไม่มากก็น้อย นะครับ ทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วติดตามกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ